สวัสดีครับ วันนี้วันปิยมหาราชนะก็ เรามาระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าหลวงกันรัชกาลที่ห้า สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในสมัยนั้นนะเราเกือบจะต้องเป็นเมืองขึ้นของทางกลุ่มล่าอาณานิคมละ อังกฤษฝรั่งเศสเข้ามายึดทุกอย่างไปหมดแล้ว เราได้รับความช่วยเหลือด้วยความสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้าซาร์ นิโคลัส นะฮะตอนนั้น อุปราชหรือผู้ที่จะสืบ ราชวงศ์ต่อตอนนั้นเขาเรียกซาโรวิตใช่ไหมภาษาเขาอะนะก็มาที่เมืองไทยก็เป็นเรื่องใหญ่โตในสมัยรัชกาลที่ห้า นี่ก็ฟังคุณยายเล่าให้ฟังอีกทีนะนะเป็นเรื่องใหญ่โตมากในการที่เรามีความสัมพันธ์กับรัสเซียทำให้อังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยไม่กล้าที่จะยึดเราเป็นเมืองขึ้นเราก็รอดตัวมาได้ครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็กำลังถูกรุกรานอยู่ ยึดทรัพยากรธรรมชาติไปเกือบหมดแล้วก็เหลือแต่ประเทศว่าจะไปรอดไหมก็ต้องคอยดูกันต่อไป ถ้าตอนนี้เนี่ยเราไปมีความสัมพันธ์กับรัสเซียต่อไปอีกนะแล้วก็จีนด้วยอย่างเงี้ยก็คงจะรอดได้แหละนะก็เอาใจช่วย เรื่องตลาดก็แปลกๆเรามาดูกันตลาดเนี่ยเราจะซื้อจะขายเมื่อไหร่ ตลาดมันจะเปลี่ยนเป็น up trend เมื่อมีคนขายแต่ไม่มีคนซื้อแปลกไหม มันน่าจะกลับกันแต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วจะเปลี่ยนเป็น downtrend เมื่อคนซื้อหมดแรงซื้อแต่ยังไม่มีคนขายเนี่ยมันแปลกจริงๆมันกลับกันหมด เขาเรียก contrary opinion เป็นความเห็นซึ่งต่างกับความน่าจะเป็นไปโดยสิ้นเชิง มีคนขาย มันน่าจะลงต่อ ไม่มีคนซื้อน่าจะลงใหญ่เลยแต่นี่แหละคือสัญญาณที่ว่ามันจะกลับเทรนด์เปลี่ยนเทรนด์จาก down เป็น up ในขณะที่ขึ้นไปสูงๆแล้วคนซื้อหมดแรงซื้อไม่ซื้อแล้ว คนขายก็ไม่มีนะ ตรงนี้ก็เกิดอาการ ที่มันจะเปลี่ยนเป็น downtrend อันนี้เรามาดูกันว่าเราจะเอาไปใช้ในการทำอะไรได้ยังไง ยกตัวอย่างตลาดตัวทั่วๆไปเนี่ย เวลามันเกิด oversold แล้วเนี่ยคนมันขายมาเยอะแยะแล้วเนี่ยอยู่ๆจนกระทั่งลงมาจน oversold แล้วเนี่ยใครนะมาขายตรงนี้แล้วขาย at opening เลย at any price ขายหมดเลย ทำให้ราคามันกระโดดเป็น gap ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วตามมาด้วย big black มันไม่สมเหตุผล อาการที่ไม่สมเหตุผลอย่างนี้เป็นเป็น contrary opinion แสดงว่าตลาดนี้จบละ พอจบปั๊บเราก็รอสัญญาณกลับตัวขึ้น สัญญาณกลับตัวก็เช่นอะไรเช่น long lower shadow ละ inverted hammer gap up big white สิ่งเหล่านี้เราสอนในในใน basic course ของชมรมนะครับความรู้ทาง basic สำคัญมากนะ พวกเราสนใจเข้ามาเรียนกันเพราะว่าถ้าเรามีความรู้ทาง basic เนี่ยเราก็จะทำให้เทรดได้ง่ายขึ้น ตลาดจะลงทำไง ตลาดจะลงเนี่ย แทนที่มีคนขายไม่มีหรอกครับ คนขายไม่มี แต่คนซื้อมันหมดแรงเห็นไหมมันซื้อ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  แล้วมันหมดแรงซื้อ เห็นไหมหมดแรงซื้อมันเกิดอะไร เกิด bearish convergence นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะหลังจากนั้นก็ดูสัญญาณที่มันเกิดเป็น bearish สัญญาณ bearish ลงมา แล้วก็เปลี่ยนเป็น downtrend ที่เป็นลักษณะของการขึ้นกับการลงที่เราจะใช้เป็นจังหวะเข้าซื้อแล้วก็ขายให้ได้กำไร ตลาดจะจบขาลงเนี่ยมันชัดเจนนะครับ มันต้อง oversold มี gap down แล้วก็มีสัญญาณซึ่ง bearish มากๆนะครับ จะเป็น big black เนี่ยเหมาะที่สุด ในกรณีนี้ไม่มี big black แต่เป็น long lower shadow เป็นสัญญาณกลับตัว ตามมาด้วย big white แล้ว gap up อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่จะซื้อชนิดหนึ่งนะครับ แถมทั้งหมดเนี่ยรวมกันกลุ่ม สาม อันเนี่ยก็เรียกว่า island reversal คือมี gap ข้างซ้าย gap ข้างขวา island reversal อันนี้เป็นสัญญาณซึ่ง bullish มากนะครับ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่ง oversold big black เห็นไหมครับ ตามด้วยอะไร gap up แล้ว big white นี่เป็นจุดซื้อทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่าอันนี้ก็ง่ายๆนะฮะพอเราเจออย่างนี้ปั๊บเนี่ยเรารู้แล้วเป็นเป็นสัญญาณซื้อ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งเห็นไหมฮะ pattern เก่าๆ ซ้ำเดิมไม่มีอะไรหรอก oversold gap down big black สัญญาณกลับตัว big white เข้าซื้อนะครับ อันนี้เป็นไง oversold ในกรณีที่สัญญาณอื่นไม่ชัดมันก็เกิดสัญญาณอันอื่นต่อไปอีก เช่น bullish divergence อันนี้ไม่จำเป็นต้องมีทุกครั้งนะครับ ขาจะขึ้นไม่จำเป็นต้องมีทุกครั้ง แต่ขาลงเนี่ยมักจะมีทุกครั้งเป็น bearish convergence ในกรณีมันมีก็เอามาใช้ แถมยังมี island reversal อีก เห็นไหมครับ เป็นการสัญญาณว่าเป็นจุดจบของการลงนะครับ อันนี้มาครบเลย เป็น bullish divergence เห็นไหมฮะ โมเมนตัมขึ้นราคาลง เกิด gap down เกิด big black เกิด big white กลับตัว big black ตรงนี้ gap up เนี่ยมาพร้อมเลยนะครับ มาพร้อมเลย อันนี้เป็นสัญญาณว่ากลับตัวแล้วขึ้นจริงๆนะครับ อันนี้ยิ่งชัดใหญ่เลยมาเป็นชุดนะฮะ มี oversold ข้างบน oversold แล้วดันเกิด big black เกิด gap อีกเห็นไหมมีแมงเม่าขายโดยไม่ยั้งคิดเลย มี black big black gap gap down นะที่สำคัญเนี่ยนะครับพอจะจบเทรนด์เนี่ยมี doji doji นี้ไม่ได้มีทุกครั้งนะฮะแต่ว่าถ้ามีเนี่ยดีมากจำไว้เลยนะฮะถ้ามีเนี่ยดีมาก มันช่วย confirm มากเลย doji เนี่ยเป็น indecisive นะฮะคือตัดสินใจไม่ได้ว่าเอายังไงดี doji มาเนี่ยมักจะเป็นการเปลี่ยนเทรนด์ตามด้วย gap up แล้ว big white นะครับก็ตามสูตรนะฮะก็มา ง่ายๆ อย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้อีกอันหนึ่งมี doji อีกเห็นไหมฮะ มี bullish divergence oversold gap down big black ตามมาด้วยอะไร doji แล้วก็เปลี่ยนเป็น uptrend นะครับ อันนี้ก็ทำนองเดียวกันนะครับ มันเรื่องเดียวกันทั้งนั้นนะฮะ ตลาดจะขึ้นเนี่ยนะฮะ อ่า oversold big black gap down ตามมาด้วยอะไร doji big white gap up นะครับ ง่ายไหมครับ ตาดีๆ ได้เงินเรื่อยๆนะครับ ในกรณีที่บางครั้งเนี่ยสัญญาณอื่นไม่ชัด ก็มีสัญญาณจนได้ เช่นอะไร Island Reversal เห็นไหมฮะ ตัวนี้มีกำลังทรงพลังมากนะครับ ตลาดจะขึ้นเยอะถ้ามี Island Reversal อย่างนี้ ก็ตามด้วย Big White นะครับ อันนี้ก็จะไปกันใหญ่นะ มันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น up trend เนี่ยแปลก มันต้องมีคนขายเยอะเลยเห็นไหม oversold big black แต่ไม่มีคนซื้อ มันถึงเกิด gap down ไงนะฮะ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนี่ถ้าจะเปลี่ยนจาก up trend เป็น down trend บ้างล่ะ มันทางตรงข้าม คือคนซื้อหมดแรง ซื้อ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 แล้วก็หมดแรงเป็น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 ไอ้กระทะคว่ำเนี่ยรูปเนี่ยกระทะคว่ำไม่มีคนขาย เพราะอะไรคนขายเขารอ รอให้มีสัญญาณคว่ำเรียบร้อยก่อนเขาค่อยขายนะคนขายเขาเก่งกว่าคนซื้อส่วนมากเขามักจะรอสัญญาณนะครับ คนซื้อชอบเข้าซื้อก่อนนะฮะแล้วก็แล้วก็เสียท่าอยู่เรื่อยๆไม่รู้จักรอ นี่เป็นยังไง เห็นไหมฮะ bearish convergence ราคาขึ้น โมเมนตัมลงนะครับ เกิด doji นะครับ เกิดการ break out จาก standard error channel เกิด big black ขายเลยนะครับเวลาการการขาลงเป็นอย่างนี้นะฮะ ดูอันนี้อีกทีเป็นไง อันนี้ก็เหมือนกัน เกิด bearish convergence เห็นไหมฮะ ขาลงเนี่ยก่อนจะเปลี่ยนจาก up trend เป็น down trend มักจะเกิด bearish convergence ให้เราเห็นเสมอนะครับ แล้วเกิดสัญญาณกลับตัวในที่นี้เป็น engulfing bear ตามมาด้วยการ break out จาก standard error channel big black ก็ถือเป็นการลงแล้ว ชัดเจนนะครับ อันนี้ยาวหน่อยนะฮะ บางครั้งเนี่ยมันยาวหน่อย ก็ต้องดูเอา หัดดูหน่อย ต้องใช้ความชำนาญดูเรื่อยๆ แต่ที่เกิดขึ้นแน่ๆ คือว่าอะไรเนี่ย bearish convergence นะฮะ exhaustion gap อันนี้สำคัญ เรื่อง gap นี่เราก็สอนมันมันก็มีไว้ว่ากันทีหลัง มันจะมี runaway gap measuring gap exhaustion gap นะฮะสามตัวมีประโยชน์มากนะต่อมาพอ break out เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เป็น big black ก็เป็นสัญญาณขายตามน้ำนะครับแล้วเป็นสัญญาณซึ่งพวกเราได้กำไรกันอยู่เรื่อยๆ อันนี้เป็น bear bearish convergence อันใหญ่นะฮะ มี gap เห็นไหมขึ้นมาอย่างนี้แล้วยังจะมีคนซื้ออีกเหรอเนี่ย แบ่งเบ้าเขาซื้อ at any cost เลยเห็นไหมตามด้วย engulfing bear เนี่ยดูให้ดี engulfing bear นี่ bearish มากนะครับ แล้วตามด้วย three black crows อีกาดำสามตัวจบเลยนะครับ เรื่อง pattern ของอ่าอ่า candlestick นี่ต้องเรียนนะครับ เราจะมีสอนอยู่ใน basic course นะฮะ เรียน basic กันก่อนนะครับ อย่าเพิ่ง advance เลย basic มันได้เงินนะฮะ เรา advance ได้เท่ไว้ว่างทีหลังแล้วกัน เอาเงินก่อนดีกว่า อันนี้ก็เกิด bearish convergence นะฮะ engulfing bear เห็นไหมฮะ big black จบเลยนะครับ ง่ายๆนะฮะง่ายๆ อันนี้เป็นไง bearish convergence เห็นไหมฮะ อันนี้มี doji ถ้ามี doji นี่ลงพรวดเลยเห็นไหมครับ doji นี่น่าสนใจนะฮะ หา doji เจอก็ได้เงิน อันนี้เป็น island reversal ข้างบน เกิดข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้ ถ้าเกิดข้างล่างมันจะขึ้น เกิดข้างบนมันจะลงนะครับ อย่าลืมนะครับ เรียน basic กันดีกว่า เรียน basic ให้ได้ ให้รู้ว่าเมื่อไหร่จะขึ้นเมื่อไหร่จะลง ควรจะซื้อเมื่อไหร่ ควรจะขายเมื่อไหร่ เอาให้เก่งซะก่อนนะฮะ เทรดในตลาดหลักทรัพย์ธรรมดานี่แหละยังไม่ต้องไป forex หรือ TFEX อะไรกับเขาหรอก ให้มันเก่งซะก่อน แล้วค่อยเรียนขั้น advanced นะครับ ขอ basic ก่อน ขอ basic ก่อน อย่าเพิ่งกระโดด อย่าเพิ่งใจร้อน Course basic ของเราเนี่ยก็มีให้ดู เข้าไปดูในในชมรมเนี่ยนะฮะ ชมรมเนี่ยไปที่ chaloke Dot com เนี่ยเราไปดูรายละเอียดตัวเอง จะสอนอะไรบ้างก็ list ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี่นะครับสองวัน เสาร์อาทิตย์สองวันเลยนะครับ แล้วก็ ลุงก็จะอยู่ แต่ว่ามัน basic มากๆ ลุงไม่สอนเองอ่ะแต่จะนั่งอยู่ด้วย แล้วก็มีครูผู้สอนอีกประมาณ ห้า คน หก คน เพื่อจะเป็นโค้ชให้ทุกคนนะครับ ทุกคนจะได้เรียนอย่างจุใจได้เข้าใจแน่นอนเลย สองวันเนี่ยรวมค่าอาหารค่าเครื่องดื่มทุกอย่างเบ็ดเสร็จเนี่ยก็ ห้าพัน บาท วันละ สองพันห้าร้อย บาทเอง ถูกถูกเกินถูกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้มาเรียนมากๆ จะได้รู้ basic กัน จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินนะฮะ ส่วนขั้นตอน advance มากๆนี่ลุงไม่ว่าเลยหรอก จะไปเรียนเมื่อไหร่กับใครที่ไหนอย่างไรเชิญตามสบาย แต่ขอให้ได้ basic ก่อน วิธีมาที่ชมรมเรานะฮะ ก็ไปที่ Google Map เนี่ยพิมพ์คำว่า Chaloke ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้มันจะขึ้นเองนะฮะ ก็เป็นมูลนิธิ Chaloke Dot Com เนี่ย CDC Foundation เราสอนตรงนี้เป็นอาคารตรงนี้ อาคารของเราตั้งอยู่กลางทุ่งนานะครับ รูปร่างอย่างนี้อากาศดีมากนะครับ มาเที่ยวชนบทกันอยู่ในชนบทอากาศดีมาก ก็พิมพ์คำว่า Chaloke แล้วก็มาได้เลยนะครับ ในโอกาสวันปิยมหาราชเนี่ยนะฮะก็ ถือโอกาสวันหยุดวันนี้ทำบทความขึ้นมาคุยกับพวกเรากันนะครับ แล้วก็ ช่วยกันไม่ช่วยกันไม่ใช่ช่วยกันมาพร้อมใจกันเราพลึกถึงพระคุณของท่านในครั้งนี้เลยนะฮะ มันมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเลิกทาสนะครับรัชกาลที่ห้าท่านเลิกทาสด้วย วันนี้มีพรรคพวกหลายคนบอกเฮ้ย พวกสามีทั้งหลายไม่ต้องทำงานบ้านและไม่ต้องซักผ้ารีดผ้าทำความสะอาดและ เราไม่ใช่ทาสอีกต่อไปวันนี้นะให้สู้กับเมียสักทีหนึ่ง อย่าเข้าใจผิดนะครับทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ เพราะวันนี้ไม่ใช่วันเลิกทาสนะครับ วันเลิกทาสเนี่ยเป็นวันที่หนึ่งเมษายนนะเพราะว่าท่านเลิกทาสเมื่อหนึ่งเมษายนสองสี่สี่แปดนะไม่ใช่วันที่ยี่สิบสามอันนี้เป็นวันที่ระลึกวันสวรรคตของท่านเฉยๆนะครับ อย่าเพิ่งไปกำแหงกับเมียในตอนนี้นะ เลิกเม่าเข้าชมรมโอเคนะครับ เข้ามาเรียน basic กัน เรียน basic ให้ได้เงินซะก่อน advance ไว้ทีหลัง สวัสดีครับ